ยอดยางพาราแบบไหนควรเก็บไว้ แขนง เห็นแล้วเด็ดเลยได้ไหมเนี่ยแขนงยางพารา เห็นไหมเยอะเลย ยอด เลือกยอดอวบที่สมบูรณ์เนี่ยเก็บไว้เลย อันดับแรก เล็งยอดไว้เลยยอดเราสมบูรณ์ไหม เดี๋ยวดูต้นนี้ก่อน ต้นนี้ถือว่าสมบูรณ์มากเลยเห็นไหมแขนงเล็กกว่าเพราะฉะนั้น เลือกยอดไว้เลยเห็นไหมจากนั้นเราก็ จะทำการ เด็ดแขนงละเนี่ย เล็งยอดไว้เลยอันดับแรก ยอดสมบูรณ์แล้วเก็บไว้ไม่ต้องไปยุ่งเลย เนี่ย จากนั้น เราดูแขนงละ แขนงเราเห็นแล้วเด็ดเลยได้ไหม แขนงเห็นแล้วเด็ดเลย เดี๋ยวผมจะใช้มือแล้วกัน พอดีผมไม่ได้ใช้กรรไกร ทำไมถึงเห็นแล้วเด็ดเลย เพราะเราไม่รู้นะครับวันไหนคุณจะได้เข้าสวน เห็นไหม ไม่แน่นะครับบางทีอาจสองสามเดือนเผื่อจะได้เข้าสวนเนี่ย สองสามเดือนเผื่อจะได้เข้าสวนเนี่ย แขนงใหญ่ยาวแล้ว แผลเห็นไหม ยิ่งนานไปเผื่อจะได้เข้าสวน ลำต้น ก้านยิ่งใหญ่แผลก็ยิ่งกว้างเวลาที่เราเด็ดเห็นไหมนี่คือเหตุผล ที่เราเห็นแล้วเด็ดเลย ไม่ว่าจะช่วงไหนนะครับทางสวนเรานี่ไม่เกี่ยวเลยไม่ว่าจะเป็น หน้าแล้งหน้าหน้าฝน นี่ก็แล้วแต่เราเลยเห็นแล้วสวนผมเนี่ยเด็ดเลย เห็นไหม ไม่เกี่ยวว่าจะหน้าไหนนะครับเนี่ย เพราะว่าไม่ปล่อยไปนานนะครับ ไม่รู้วันไหนนะครับเราจะเข้ามาสวนบางทีเราอาจจะ หลายเดือนนะครับ กิ่งแขนงพวกนี้ก็จะใหญ่ละเนี่ย ถ้ากิ่งแขนงใหญ่ประมาณนี้นะครับเนี่ยแผลก็ไม่ต้องห่วงนะครับก็ต้องใหญ่ตามอยู่แล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราเห็นก็ต้องรีบเด็ดเลย ไม่ว่าจะเด็ด เด็ดยังไงก็ได้นะครับผมใช้มืออย่างเดียวเลยเห็นไหม ถ้าเกิดว่าสองสามเดือนเผื่อเราจะเข้ามานะครับแผลพวกนี้ก็จะใหญ่ด้วย นี่ การสมานแผลก็จะนานนะครับนานเลย เห็นไหม หลักการในการ เด็ดนะครับอันนี้แล้วแต่เราเลยจะเด็ดเข้าในก็ได้นะครับเนี่ยเด็ดเข้าในแบบนี้หรือว่าจะเด็ดออกนอกแบบนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ย สำหรับใครจะใช้กรรไกรเลยก็ได้เลย นี่คือทางสวนเราทำนะครับถ้าเกิดว่า สองสามเดือนนะครับเผื่อคุณจะเข้ามาคุณคิดดูนะครับเนี่ยแขนงพวกนี้ ใหญ่แล้วนะครับแผลก็ยิ่งใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าเราเด็ดนะครับไม่งั้นคุณก็ อาจจะไม่กล้าเด็ดนะครับเห็นมันสวยแล้วเนี่ย คุณอาจจะไม่กล้าเด็ดนะครับสวนเรานี่เห็นแล้วรีบเด็ดเลย อย่างที่ผมว่านะครับ เห็นก็ต้องรีบเด็ดเลยเพราะแขนงนี้โตเร็วมากนะครับเนี่ยแผลของเราก็จะไม่กว้างด้วย จะใช้กรรไกรก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมใช้มือ ฉะนั้นนะครับ ทางสวนเรานะครับ ในการเลือกยอดนะครับ เอาเลือกยอดไว้เอายอดที่สมบูรณ์นะครับ ยอดที่สมบูรณ์เลย เก็บไปเลยนะครับเล็งไว้เลยเนี่ยเอายอดไว้ละ จากนั้นก็แขนงนะครับ แขนงเราเห็นก็รีบเด็ดเลย เด็ดได้เลยนะครับ เราจะไม่ปล่อยให้โตนะครับเนี่ย